การละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วได้มีเหล่าไดโนเสาร์ได้ถือกำเนิดขึ้นกว่า 2 ล้านปีก่อน และเหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้บรูมเกิดกลายเป็นโกโก้ไข่ ไดโนเสาร์แอดแมวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ <laughs> แอดแมวก็เล็งๆอยู่นะสำหรับเกมนี้ฮะบอกเลยว่าเป็นเกมที่ น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับ สไตล์คล้ายๆกับเกม Axie เลยนะครับ คือไดโนเสาร์แต่ละตัวนะครับจะมีความสามารถพิเศษนะครับ ที่แตกต่างกันไปแล้วแต่พันธุ์ของไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไดโนเสาร์เนี่ยมาทำการต่อสู้กันได้นะครับ มันก็จะเป็นฉาก battle แบบต่อสู้กันสนุกๆนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เขาจะลงรู้สึกจะลงการเล่นไว้ใน Twitter นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเขาได้แจก AirDrop อยู่นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถกดลิงก์แล้วก็ทำการทำตามเงื่อนไขได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากเลยนะ อันนี้แอดแมวก็ลงไว้แล้วนะครับ จะได้รับนะครับเป็นตัวการ์ดนะครับ เป็นเซตการ์ด2ใบ ไข่ 5 ใบ และตัวเหรียญเนี่ย50 เหรียญนะครับ ก็เอาไว้ เอ้ยมันใช่เหรียญปะ AirDrop นะครับ เป็น AirDrop อ่ะ เป็น AirDrop เป็น AirDrop เหมือนกับว่าเอาไว้ทำการเปิดเนี่ยแหละ เปิดไข่เปิดอะไรเนี่ยแหละครับ เขาจะมีโทเค็นอยู่แยกอยู่ 3 เหรียญนะครับ เกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นยังไงนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเหล่าไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ในป่า ภาพไม่ไปสักที อุตส่าห์เล่า พวกเขานั้นได้เดินทางไปตามหาเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไดโนเสาร์ใดอันไหนก็แล้วแต่ เขาก็จะตามหาเหรียญเดียวในเกม และแล้วก็เข้าทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือด เดี๋ยวกันนะ หาตัวเกมกันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะครับแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเป็นฉากต่อสู้ คือตัวเกมนี้ฉากต่อสู้คือมันจะเป็นการ์ดใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถหยิบไปวาง battle กันนะครับ แล้วก็ทำการต่อสู้ ซึ่งเราอาจจะต้องดู skill นะครับของแต่ละตัวเหมือนจัดเซตนะครับของตัวเกม Axie เลย อันนี้ผมต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ แนวแบบพวกนี้แบบต้องมาวางแผนนะครับ เพราะว่า คือเวลาเล่นเนี่ยมันเล่นหลายเกมไงผมก็ต้องแบบว่าต้องการแบบคลิกเดียวแล้วก็เปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งคลิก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 อะไรเงี้ย <laughs> โอ้โหเอาง่ายๆหลายเกมนะครับในการคลิกมากๆเลยเปลี่ยนเกมนี้คลิกเกมนู้นคลิกเกมนี้คลิกโอ้โหเรียกว่าคลิกสลับไปสลับมาจนจะมึนแล้วเนี่ย <laughs> เยอะจัดนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเหรียญกันต่อเลยดีกว่านะ ในส่วนของไดโนเสาร์นะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามสายพันธุ์เลยนะ มันก็จะมีพันธุ์กินพืชใช่ไหม พันธุ์กินเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ ก็มีตาม ตัวไดโนเสาร์ต่างๆนะครับของสายพันธุ์ ส่วนเหรียญนะครับจะมีทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะมีเหรียญหลักนะครับ เป็นเหรียญนี้นะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญ NFT นะครับ แล้วก็มีเหรียญรองนะครับ เป็นเหรียญที่ใช้ในการอัปเกรดในการ อาจจะซื้อขายในตลาดอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญรองนะอ่ะประมาณนี้ครับ มี 3 เหรียญ แล้วก็การต่อสู้นะครับ ทุกๆการต่อสู้เนี่ย เราจะได้รับเหรียญ กลับมานะครับ เป็นรางวัล ซึ่งเราจะได้รับโทเค็นเป็นอันนี้นะครับ เป็นโทเค็น C ตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของการ staking นะครับ สามารถ staking ได้นะครับ ตอนนี้แต่ว่าในโหมดของ player นะครับ ยังไม่มีนะ อาจจะต้องรอก่อนนะครับผม ประมาณนี้ ก็นี่ครับ สามารถซื้อเหรียญได้นะครับ ในช่องทางนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้เอาไว้ให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องทำการ ไปทำการซื้อเหรียญก่อนนะครับ ในตัวนี้ส่วน AirDrop เนี่ยก็จะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยสามารถมาซื้อที่ gate.io นะ gate.io เนี่ยผมจะแปะลิงก์สมัคร ที่สอนสมัครต่างๆเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับ ใต้ description เลย ก็สามารถเข้าไปทำการสมัครแล้วก็เทรดได้ มันไม่ได้มีเพียงแค่เหรียญนี้นะครับ เขายังมีเหรียญเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ CC Car นะครับ เหรียญ อะไรนะ Radio Coco นะครับอ่ะแล้วก็กาล่าอ่ะมันมีเหรียญเยอะมากๆเลยนะครับ เหรียญเกมเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเว็บที่จะมีเหรียญIDO หลายเหรียญเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาสมัครกันได้ ไว้นะ แล้วก็เอามาเทรดพวกเหรียญพวกนี้ได้นะครับ ในส่วนของ ตัว Market นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดเนาะ อาจจะต้องรอก่อน แต่ว่าในส่วนของการซื้อเหรียญเนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เหรียญน่ะเหมือนจะ กำลัง sideway อยู่นะครับ ถามว่ามัน moon ไปรอบนึงแล้ว ก็เพราะว่ามันก็เป็นการเปิดเหรียญนะครับ มันก็ดีดขึ้น แต่ว่าเกมมันไม่เปิดนะ แต่พูดถึงฐานเนี่ยมันก็สูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บเหรียญไว้ก่อนเนี่ยก็สามารถซื้อเก็บไว้ก่อนได้นะครับ รอมันเปิด แล้วเขาก็จะใช้เป็น pool นี้ครับ ก็คือ pool ของ Polygon นะครับ บน chain Polygon เนาะ สำหรับการ staking นะครับ เมื่อเรามีเหรียญแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องสมัคร wallet ของ Polygon ก่อนนะครับ เราก็จะทำการ ตามมา staking ได้เลย สามารถเลือก pool ได้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ pool การเลือก pool นะครับ เราสามารถปรับนะครับค่าของการได้ reward ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องอ่านรายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคลิกอันนี้ก่อน อันนี้ไม่รู้ได้หรือยัง อันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอันไหนวะ อันนี้นะ อันนี้น่าจะเปิดแล้ว เป็นสีเขียวขึ้นมา เพราะว่าใช้ตัวเหรียญเนี่ย อันนี้น่าจะยังไม่แน่ใจอ่ะ มันไม่ขึ้นเลยอ่ะเอาอันนี้ขึ้นละ โอเค ก็คือจะต้องนี่ก่อนนะครับทำการ เชื่อมต่อ wallet ก่อน อันนี้มันยังไม่เชื่อมเนาะ ต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการนี่ครับ ปื๊ด นี่ครับ ลากเลยครับ มีเหรียญเท่าไหร่อัดเท่านั้นนะครับ stake 7 วันนะครับ x 50นะครับ คูณ 50 หมายถึงว่าจำนวนเงินนะครับ ไปคูณด้วยเป็นค่า reward นะครับ เดี๋ยวมันก็จะตีมาตรงนี้นะ ก็ต้องลองดูนะครับ ว่าจะได้ยังไงหรือว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูนะ ตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าลงไปหลายเกมนะก็เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ใครสนใจแล้วก็อยากจะลองลงดูนะครับ ใครที่แบบว่าเฮ้ยเป็นมือใหม่ แล้วก็แบบกำลังหาเกมเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นเกมที่ 2 หรือเกมที่ 3 ก็ได้นะครับ แต่ของแอดนี่คือเกมที่ 9 แล้วนี่เกมที่ 10 นะครับ ถ้าลงเกมนี้ก็เป็น 10 เกมแล้วเนี่ย <laughs> เยอะจัดๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องวางแผนก่อนนะครับว่าจะเล่นเกมไหนบ้างนะครับ เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยผมอยากให้แบบว่ามันสุดๆก่อนนะครับ เพราะว่ากระจายเยอะเกินนะบางทีอ่ะ บางเกมมันยังไม่สุดไง มันก็แบบมันขัดๆนะครับอ่ะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ใครที่อยากลงนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ ชักชวนหรือว่าแนะนำให้ซื้อขายตามนะครับ การตัดสินใจนะครับว่าจะลงหรือไม่ลงเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าพอใจในเกมนี้และอยากจะเล่นหรืออยากจะลงนะครับ ก็สามารถลงได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปทำ AirDrop กันได้เลยนะครับทำง่ายๆเลย วิธีการนะครับก็คือนี่ครับ ใส่ follow นะครับ และสุดท้ายตามด้วย เอ้ยรู้สึกว่าเขาจะให้ใส่เลขกระเป๋า แต่ผมใส่เป็นกระเป๋าของไอเนี่ยไป MetaMask ไม่รู้ได้หรือเปล่า มันต้องใส่ของ Polygon นะเนาะ ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมไปสมัคร Polygon แล้วก็ลองเอามาใส่ดูก่อนนะครับ พอดีว่าผมก็อาจจะใส่ผิดก็ได้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปแก้ตอนหลังนะครับ ก็อ่ะลองมาสมัครกันดูนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Polygon นะครับ อย่าลืม อันนี้เป็นกระเป๋าของ Polygon นะ